ครับนี่นะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวบนนะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ ทำการล้างนะครับ ด้วยน้ำยา เหมือนน้ำยาล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ใช้แปรงขัดด้วยนะครับ โอเคครับล้างเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ เราจะไปดูด้วยนะครับว่าไฟรูปเครื่องจะหายหรือเปล่านะครับ ประกอบเสร็จทั้ง สองตัวแล้วนะครับ เสียบปลั๊กด้วยนะครับทั้งสองตัวนะครับ จะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า ไฟรูปเครื่องจะหายหรือเปล่านะครับ ยังไม่หายนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลารีเซ็ตนะต้องต้องลบโค้ดนะครับ วิธีการอีกแบบหนึ่งการลบ ลองลองถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบดูนะครับ วิธีรีเซ็ตไฟรูปเครื่องนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟ ต่อไปที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟจิ้มไปที่ ขั้วลบที่ไม่ใช่ขั้วลบ ของแบตเตอรี่นะครับขั้วลบจากสายไฟนะครับ ไม่ใช่ขั้วลบตรงนี้นะครับก็คือขั้วลบตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ไฟรูปเครื่องที่โชว์จะหายนะครับ จะไปลอง สตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าไฟรูปเครื่องจะหายหรือเปล่านะครับ โอเคต่อขั้วลบกลับคืนเข้าที่แล้วนะครับจะไปลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าไฟรูปเครื่อง ที่โชว์นะครับจะหายหรือเปล่านะครับ หายแล้วนะครับไฟรูปเครื่อง ไฟรูปเครื่องที่โชว์หายแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถ้าไฟรูปเครื่องกลับมาโชว์อีกอ่ะก็แสดงว่า เครื่องยนต์ ต้องมีความบกพร่อง จากจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ไฟรูปเครื่อง หายแล้วนะครับ ต้องลองขับไปดูสักวันหนึ่งนะครับสองวัน ถ้ากลับมาโชว์อีกก็แสดงว่าเราต้อง เช็คต้องมีจุดบกพร่องจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ของเครื่องยนต์นะครับ ของระบบนะครับ